สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันกับกับผมผู้กองสมพานคือเก่าพี่น้อง วันที่ยี่เอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาสิบแปดนาฬิกา สี่สิบสองนาทีพี่น้อง อยู่หม่องเก่าพี่น้อง สมพานบ่อกบ บ้านบัวบาน ตำบลกุทองอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับ มหาสารคามหม่องเก่า พาเบิ่งกบน้อยเอ้ยมาเบิ่งหวกน้อยอายุครึ่งมือ นี่พ่อมันขึ้นนี่ฝนตกได้มาประมาณขันหนึ่งนะครับ ก็เลยมาวานไว้บ่อ บ่อขนาดสี่เมตรคูณแปดเมตรนะครับนี่ ทายยำขึ้นในเบิ้งพี่น้อง อันนี้เขาดีดโตขึ้นมาพี่น้องเบิ้งไกลๆพอเห็นเบิ้งไกลๆพอเห็นเด้ นี่เห็นบ่เขาดีดโตขึ้นมา บ่อขาวๆพี่น้องเห็นบ่ ขาวๆบ่ชัด เดี๋ยวตัวน้ำชัดบ้าง นี่แหละนี่ตัวจะชัดก็มู ขาวๆเห็นบ่ ที่ตรงกลางเลย นี่ นี่ใกล้ๆนี่เห็นบ่ นี่ขาวๆ มันกลมกลืนกันกับธรรมชาตินะพี่น้อง นี่ดำๆกับแมน นี่เห็นบ่ นี่ ขาวๆนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง อยู่ตรงกึ่งกลางเห็นบ่ขาวๆวงกลมนี่เห็นบ่ หมูแดนอยู่บ่แมนเด้ แม่งหยังบุ นะครับ ตัวนี้ก็บ่แมนนี่ตัวแดนอยู่บ่แมนเด้ ตัวเขานอนอยู่ขาวๆนี่พี่น้องเขาดีโตขึ้นมา เป็นวงไข่เขาเนี่ย ไข่รัศมีเขาอ้อมไว้นะครับ นี่เบิ่งตัวนี้ ดิดๆนี่ เห็นบ่ ดิดๆเริ่มสิ เขาเริ่มจะขยับตัวแล้วพี่น้องเขาดีดโตขึ้นมาแล้วก็ไข่ ไข่เขาดีดโตขึ้นมานะผมวานไว้นะครับเห็นบ่นี่ คันไข่เสียเขาขาวแบบนี้แหละพี่น้องไข่เสีย ถ้าบ่เสียก็เป็นตัว ดำๆนะครับ ดำขาวท้องหงายหงายท้องขึ้นมานะครับ ตอนนี้เขากำลังไข่พลิกตัวได้นะครับ มืออื่นก็แตกวุ่นๆนะครับมืออื่นนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เขาดีดตัวขึ้นมาเลยนี่ นี่ก็แมนหมูขาวนี่แมนเลย นี่วงกลมๆกับแมนนี่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งชัดๆพี่น้อง ซองไปซองมาจุ่มน้ำด้วยมือถือนี่ เห็นบ่พี่น้องกัน วงกลมนั่นคือเขารัศมีของเขาได้นั่น คือไข่เขามันตีวงออกนะครับ ที่มันเป็นเหยื่อมันวงวงวงออกเมื่อ รักษาไข่ ไข่ตัวอยู่กลางกระแตกมันเป็นโกลูกหวก ยาวๆออกมาเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ท้องเขาเด้ท้องลูกหวกเด้ ยังไงก็ดิกดิกไล่ตลาดตัวนี้ เป็นดำๆไม่ใช่มั้ง เท่าไหร่ ดำๆสินี่ดำๆเห็นว่านี่นี่นี่ เบื้องชัดเจนนี่พี่น้องนี่นี่เห็นว่า ลูกฮวกกันขาวๆท้องดำๆท้องขาวๆตัวดำวงกลมคือบริเวณไข่ขาวเขานะครับ ว่ามันไข่ขาวดอกเขาเอิ้นอิหยัง ที่เป็นมือเมือกล้อมไข่ไว้นะพี่น้องมันสิ ขยายตัวออกหวกเกินบรรลุลูกกบก็เป็นหวกนะครับ พวกไข่ก็เป็นหวกหน่อยนะครับ จากนั้นก็ติ๊กติ๊กออกมาเต็มบอนเลยพี่น้อง ประมาณขันหนึ่งนะครับ ขันหนึ่งก็ได้อยู่จักสี่สิบห้าสิบโลนี่นะคิดว่า พอถึงร้อยโลดอกแต่ว่าที่ได้เท่าไรก็ถ้าเบิ้งนะครับ ชุดก้อนนี่บ่เห็นเลยชุดมือ สามสี่มือก้อนนั่นบ่เห็นเลย บ่เห็นจักตัวสงสัยมันไข่มันเน่าไข่ขาวขึ้นมาเป็นไข่ขาว มันบ่ทันสมบูรณ์มันถือตัวผู้รีดออกมาผมว่า อันนี้มันสมบูรณ์แล้วเป็นโตแล้วนะครับ แต่ว่าน้องสิอยู่ได้บ่ได้มันสิรอดบ่รอดขึ้นอยู่กับน้ำนี่บัดนี้ น้ำคาพี่เหตุของน้ำนะครับ ว่าสิรอดบ่รอดนะครับ นี่ ขันน้ำกับดินผสมกันได้มัน คันมันมีคาพี่เหตุพอดีมันก็สิรอด ถ้าบ่รอดก็ต้องใส่ระบบใหม่เลยครับบัดนี้ เปลี่ยนวิธีเหตุการณ์เหตุใหม่นะครับนี่ นี่ก็มีแต่หัวดินี่ไง ตอนบ่ชัดนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ นะครับแดงๆดำๆ เห็นบ่นะใกล้ๆเห็นบ่ เอาเอาเบิ้งซ้ำนี่แหละพี่น้องมืออื่นพาเบิ้งอีกนะครับ เฮีย เดี๋ยวมาพามืออื่นเบิ้งอีกพี่น้องมืออื่น เสร็จละ มันบ่ชัดเจนเพีย แม่นหมดเลยนี่ เนี่ยมองว่าเห็นนะครับน้ำ บ่ใส ก็มันตัวหน่อยน้ำนะพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ถ้ามีพี่น้องพอกันในคลิปหน้าด้วยครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์พี่น้องสวัสดีครับ